เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทย ที่นี่เป็นเหมือนภาพโปสเตอร์ของภาคเหนือเลยก็ว่าได้ และที่นี่คือภูชี้ฟ้า จังหวัดเชียงรายค่ะ บอกเลยว่าที่นี่คือความฝันของใครหลายคนที่จะได้มาเห็นทะเลหมอก และแสงแรกของวันด้วยตาตัวเอง วันนี้เราขอชวนทุกคนมาพิชิตยอดภูชี้ฟ้า และพิสูจน์ความสวยงามที่ทำให้ทุกคนต้องหลงรัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวให้ทั่วเพราะหัวมันว่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็รีบคว้าเสื้อหนาวแล้วตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้ากันแล้วค่ะ บอกเลยว่าเส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวและสูงชันพอสมควร แต่วิวสองข้างทางสวยจนต้องร้องว้าวตลอดเวลาเลยค่ะ พอมาถึงจุดจอดรถด้านล่าง เราก็ต้องเตรียมตัวเดินขึ้นไปบนยอดภูต่อ ซึ่งระยะทางไม่ได้ไกลมากค่ะ ประมาณ 700 เมตรได้ แต่ด้วยความที่ทางเดินค่อนข้างชัน และต้องเดินในตอนเช้ามืดทำให้หัวใจเต้นตึกตักด้วยความตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่พาเราขึ้นสู่ยอดภูค่ะ บรรยากาศเงียบสงบและอากาศหนาวเย็นมากค่ะ แต่เราก็สัมผัสได้ถึงความสดชื่นจากธรรมชาติรอบตัว เราได้ยินเสียงลมพัดเอื่อยๆ และเสียงฝีเท้าของตัวเองเท่านั้นเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เดินขึ้นไปพร้อมๆกับเรา บางช่วงที่เราเหนื่อยก็หยุดพักแล้วเงยหน้ามองดูแสงจันทร์และดาวที่ยังคงส่องประกายอยู่บนท้องฟ้า มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าทั้งเหนื่อยและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน และแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ พอได้เห็นภาพตรงหน้าแล้ว ความเหนื่อยเมื่อกี้หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทุกคน ภาพที่เราเห็นคือทะเลหมอกสีขาวที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ลอยตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาที่สลับซับซ้อน มันเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนก้อนเมฆยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ หมอกเคลื่อนตัวไปมาอย่างช้าๆ ทำให้ภูเขาแต่ละลูกโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเป็นช่วงๆ บอกเลยว่าภาพที่เห็นตรงหน้ามันสวยงามและยิ่งใหญ่กว่าในรูปภาพทั้งหมดที่เคยเห็นมาเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ชื่นชมทะเลหมอกไปสักพัก ก็ได้เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ แสงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าออกมาอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆสาดแสงสีส้มและสีทองลงมาบนทะเลหมอกและยอดเขา ทำให้ทะเลหมอกสีขาวกลายเป็นสีทองอร่ามไปทั่วท้องฟ้าเลยค่ะ แสงอาทิตย์สะท้อนกับหมอกเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนมีเพชรนับพันเม็ดอยู่ในอากาศ บรรยากาศมันช่างงดงาม และน่าประทับใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ที่นี่โดดเด่นก็คือหน้าผาที่มีลักษณะแหลมยื่นออกไปในอากาศ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อภูชี้ฟ้านั่นเองค่ะ หน้าผาแห่งนี้เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องมาเช็คอิน เพราะมันทำให้เราได้รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนยอดโลก แล้วมองเห็นความสวยงามทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้า บอกเลยว่าการได้มายืนอยู่บนหน้าผาตรงนี้แล้ว เราสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ นอกจากทะเลหมอกและหน้าผาที่สวยงามแล้ว ที่นี่ก็ยังเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ เรามองเห็นต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าผาและยอดเขาทำให้ภูเขาแห่งนี้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ระหว่างทางเดินขึ้นมา เราก็ยังได้เจอเด็กๆชาวเขาที่ออกมาร้องเพลงต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ รอยยิ้มและเสียงเพลงของน้องๆ ทำให้การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นหัวใจมากๆ การมาเที่ยวภูชี้ฟ้าทำให้เราได้สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวเขาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ค่ะ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ และดูมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ เด็กๆที่ออกมาต้อนรับเราก็มีรอยยิ้มที่บริสุทธิ์มากๆ การได้มาเห็นชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุขทำให้เราได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเอง และคิดว่าความสุขที่แท้จริง อาจจะไม่ได้มาจากสิ่งของที่แพงที่สุด แต่มาจากความเรียบง่ายที่อยู่รอบตัวเราต่างหาก การมาเที่ยวภูชี้ฟ้าในครั้งนี้ สอนให้เรารู้ว่าการเดินทางไม่ได้มีแค่การไปเที่ยวเท่านั้น แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และปล่อยให้หัวใจเราได้ไปสัมผัสกับความสวยงามที่แตกต่างออกไปจากชีวิตประจำวันค่ะ มันทำให้เราได้รู้สึกว่า โลกใบนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายที่รอให้เราไปค้นพบ และบางครั้งเราก็ต้องเหนื่อยบ้าง เพื่อที่จะได้เห็นความสวยงามที่คุ้มค่ากับการรอคอย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับทริปเที่ยวให้ทั่วเพราะหัวมันว่างในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการออกเดินทางไปในแบบของตัวเองนะคะ การได้มาสัมผัสกับทะเลหมอก และแสงแรกของวันที่ภูชี้ฟ้า เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจ และเติมพลังให้เรามากๆเลยค่ะ หวังว่าช่องของเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกๆการเดินทางนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ